น้องแจ๊ส สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ ไปอยู่ไหนมาเนาะ หายเงียบเลย ไม่มาหายายเลยเนาะ
อยู่บ้านยายครับ
อยู่บ้านย่าเนาะ
ครับ
อยู่บ้านย่า อ๋อ เพราะว่าพักหลังๆ ก็ไม่ได้ทำคลิปของน้องแจ๊สหลายเดือนเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าน้องแจ๊สก็กลับมาอยู่กับย่าอีกแล้วเนาะ
ครับ
แล้วทำไมไม่มาหายายที่นี่ล่ะครับ เวลาโอะฝันอะไรก็มาบอกยาย ยายจะได้นำเสนอให้ FC ได้รับฟังเนาะ
ครับ
เพราะว่า FC ก็ยังคงคิดถึงน้องแจ๊สเหมือนเช่นเคยนะครับ คิดถึง FC ยายไหมครับ
คิดถึงครับ
คิดถึง เพราะว่าพรุ่งนี้วันที่ 16 แล้วเนาะ
ครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้ให้น้องแจ๊สมาบอกตัวเลขกับ FC เนาะ เผื่อว่าเราจะโชคดีไปด้วยกันเนาะ น้องแจ๊สเนาะ
ครับ
แล้วโอะฝันดีหรือยังครับ งวดนี้ครับ
ฝันดีครับ
ฝันว่ายังไงเนาะ
ฝันว่าโอะเดินไปแล้วโอะก็เห็นลิงอยู่ข้างหน้า แล้วลิงก็พาโอะไปดูตัวเลขครับ
อ๋อ ฝันว่าโอะเดินไปแล้วก็เห็นลิงอยู่ข้างหน้า
ครับ
ทีนี้ลิงพาโอะไปดูตัวเลข
ครับ
เห็นเลขกี่ตัวครับ
เห็นสามตัวครับ
เห็นสามตัว สงสัยลิงจะมาให้โชคเนาะ
ครับ
ครับ เห็นตัวไหนเนาะ เดี๋ยวให้น้องแจ๊สเขียนตัวเลขให้ FC ดูไปด้วยกันเลยเนาะ ครับ ครับ เอาเขียนเลยครับ เขียนได้ไหมครับ โชว์ ตั้งยกโชว์ให้ FC ดูหน่อย ทำไมไม่ค่อยชัด ขยับมานี่ นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ตัวเลขความฝันของน้องแจ๊สนะคะ ในโค้งสุดท้ายนะคะ วันนี้ก็วันที่ 15 แล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันหวยออกแล้วนะคะ อยู่ๆ ก็มาหาแอดที่บ้านนะคะ มาเล่าความฝันให้แอดฟังนะคะ แล้วก็แอดก็เลยมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับฟังไปด้วยกันนะคะ ก็ตัวเลขที่น้องเขียนให้นะคะ 281 นะคะ เห็นสามตัวใช่ไหมครับ โอะ
ครับ
อ๋อ เห็นแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ 281 นะคะ แล้วก็อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ 28 82 81 18 แล้วก็ 2112 นะคะ โอะเห็นตัวเลขชัดไหมครับ
ชัดครับ
อ๋อ นี่นะคะตามนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องแจ๊ดก็ไม่ได้บอกหลายงวดหลายเดือนนะคะ วันนี้อยู่ๆก็มาหาแอดนะคะ มาบอกตัวเลขความฝันให้กับแอดนะคะ ทีนี้แอดก็เลยมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังไปด้วยกันนะคะ เผื่อว่าพรุ่งนี้เราจะโชคดีไปกับน้องแจ๊ดก็เป็นได้เนาะน้องแจ๊ดเนาะโอ้มั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
อ่ะเอาออกมั่นใจใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าพักหลังๆโอะก็ไม่ได้ไปบอกตัวเลขกับใครเหรอครับ ได้บอกพ่อไหมครับ
บอกครับ
บอกตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ ครับ ก็ให้ FC พิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดตามน้องแจ๊ดได้นะคะ ถ้าชอบเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็มานำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะเนาะน้องแจ๊ดเนาะ
ครับ
โอ้ยขอให้เข้าขอให้ถูกเนาะน้องแจ๊ดเนาะจะได้มีตังค์ซื้อขนมเนาะ
ครับ
โอ้เพราะว่าน้องแจ๊ดก็กลับมาอยู่กับคุณย่าคืนแล้วนะคะ วันก่อนที่แอดไปส่งก็คือไปอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ ช่วงนั้นเนาะแต่ว่าตอนนี้คุณแม่ก็ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คุณแม่ก็อยู่ที่สวนยางกับพ่อใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแล้วทำไมโอะไม่ไปนอนกับพ่อกับแม่ล่ะครับ
ผมไม่อยากนอน
ไม่อยากนอนไม่คิดถึงบอก
คิดครับ
คิดแต่ว่ามานอนกับคุณย่า อ๋อ เพราะว่าน้องเจ็ดส่วนมากถ้าอยู่นี่ก็จะมาผูกพันกับคุณย่ามากกว่าเนาะ จะมานอน
มาดูคุณย่าด้วยครับ
โอ้มาดูคุณย่าด้วย
ครับ
โอ้น้องเจ็ดช่วยดูแลคุณย่าด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหเก่งจังเลยเนาะ เพราะว่าคุณย่าของน้องเจ็ดไม่สบายเป็นเดือนแล้วเนาะ
ครับ
เป็นคนติดเตียงเนาะ เดินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เดินไม่ได้นะคะ นอนอยู่กับที่นะคะ ก็ได้หลานๆนะคะ ลูกๆหลานๆนะคะ ช่วยกันดูแลเนาะ รวมทั้งตัวน้องแจ๊ดด้วยเนาะ
ครับ
ก็ดูแลคุณย่าเหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับ ก็ขอให้ตัวเลขเข้าเนาะโอะเนาะ จะได้โชคดีไปด้วยกันเนาะ
ครับ
วันนี้ยายก็ขอบคุณน้องแจ๊ดมากๆนะครับ ที่แบ่งปันแนวทางให้ FC ยายนะครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณ
ค่ะ ก็หลังจากที่ดูตัวเลขของน้องแจ๊ดเสร็จแล้วนะคะ แอดก็มีตัวเลขมานำเสนอเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวเลขจากเปลือกยางให้โชคนะคะ เคยให้โชคแอดมาแล้ว2งวดนะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้นำเสนอเนาะ งวดที่ออก 16 แอดก็มองเห็นเป็น 16 นะคะ งวดที่ออก 06 แอดก็ถูกนะคะ แต่ว่างวด ล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ก็เห็น 96 นะคะ แต่ว่าอันนี้เห็นทีหลังอีกนะคะ อันนี้จะเห็น 3 ตัวนะคะ นี่นะคะ ก็ให้ FC ส่องไปด้วยกันนะคะ ว่าเห็นเป็นตัวไหนได้บ้างนะคะ แอดเห็นเป็น 3 ตัวนะคะ 986 นะคะ หรือไม่ก็น่าจะเป็น 936 ก็ได้นะคะ แต่ว่าเลข 3 มันจะกลับข้างกันเนาะ มันจะกลับข้างกันนะคะ แต่ว่าแอดว่าเลข 8 มากกว่านะคะ แอดก็เลยพิมพ์เป็น 986 นะคะ อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นได้มี 98 89 86 68 และก็ 9669 นะคะ เนี่ยนะคะ ชอบก็จัดตามได้นะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดกลัวว่า FC จะพลาดนะคะ เหมือนสองงวดที่ผ่านมาที่แอดไม่ได้นำเสนอเนาะ เพราะว่าพักหลังๆ นะคะ แอดไม่ค่อยมีเวลานำเสนอตัวเลขนะคะ เพราะว่าแอดก็เข้าสวนยางเข้าสวนเงาะนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาหาตัวเด็ดๆ มาฝาก FC ทุกท่านนะคะ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้ผิดหวังสำหรับเรื่องตัวเลขนะคะ แต่ก็จะพยายามหาเวลาว่างนะคะ มาลงคลิปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมไปด้วยกันนะคะ เนี่ยนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แอดก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามตัวเลขของแอดนะคะ จงโชคดีเฮงๆ รวยๆ ยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ